สวัสดีค่ะทุกคน อีหล่าน้อยไข่จักจั่นตื่นแล้วจ้า อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วจ้า หืม เป็นจั่งใดสำบายดีบ่ ถามป้าป้าคุณตาคุณยายมึงลูก คุณลุงมึง ถามน้าน้ามึงสำบายดีบ่ อีหล่าสำบายดีจ้ามื้อนี้อีหล่าครบสามเดือนแล้ว วันที่สิบสอง อีหล่าเกิดได้สามเดือนแล้วเด้ เบิ่งโบอีหล่าพุ่นน่ะมียางฮัดบักเท่เลย เป็นคือสิ้นกระโปรงอีแม่ตอนสมัยเรียนเอายางฮัดเอาเลย แต่สมัยอีแม่เป็นเด็กน้อยเป็นนักเรียนอีแม่ก็เอาสิ้นกระโปรงฮัดจั่งซี้ล่ะ อั่นเอายางฮัดสิ้นกระโปรงซี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทีมงานของสารของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยแต่ก็รวยมากนะคะเนาะแล้วก็อีหลาน้อยน้องเนรีน่าใครตะกะจันหน่อยนี่ล่ะค่ะเป็นจังไดกันแน่อยู่ดีสำบายบ่ น้องเนรีน่ากับอีหลา อันน้องเนรีน่าอีแม่อีพ่อก็สบายดีจ้า อีหลาก็ก้มตุสุอยู่นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เจอกันกับวันเสาร์นะคะเนาะวันเสาร์ที่สิบสองกุมภาอีหลาก็ได้สามเดือนแล้วค่ะ เกิดเร็วเนาะพี่น้องเนาะคือจังสาวผู้ดีที่เจ็บท้องอันไปคลอดเมื่อวานนี่ล่ะ <laughs> ได้สามเดือนแล้วค่ะสาวผู้ดีเทือนกับลูกก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณที่ แนะนำเรื่องการเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังทุกอันทุกอย่างล่ะค่ะบอกสอนอันนั้นอันนี้สาวผู้ดีเทือนก็ เก็บไว้จดไว้บ่เซาเด้อค่ะเบิ่งในอินเทอร์เน็ตแหน่การเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังการเลี้ยงลูกในต่างแดนมันก็แตกต่างจากบ้านเฮานะคะเนาะ บ้านเฮาก็สิมีพี่มีน้องมาหุ้มมาตุ้มหลายอุ้มลูกอุ้มหลานเฮาหลาย แต่ว่าอยู่ต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะค่ะสาวผู้ดีเทื่อนก็อยู่กับ กับพระเอกสองคนบางคนก็สิว่าคือบ่เห็นปู่ย่าจักเที่ย ปู่ย่าของอีหล่าเฮียนย่านี่เพิ่นอยู่ประเทศอิตาลีเด้อค่ะเด้อพระเอกเพิ่นเป็นคนอิตาลีโดยกำเนิดแต่ว่าเพิ่น เพิ่นมาทำมาหากินอยู่เยอรมันเนาะค่ะเนาะ ถามว่าปู่ย่าเพิ่นก็เป็นจั่งใดเพิ่นก็สำบายดีอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นโรคอัลไซเมอร์ตอนนี้เพิ่นก็จำ <laughs> เพิ่นก็จำเหมือนลูกชายอั่นเพิ่นบ่ได้แล้วค่ะ หลานนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยเพิ่นเพิ่นจำไผบ่ได้โรคอัลไซเมอร์เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเทื่อนก็อยากสิพาลูกพาหยังไปหา อั่นปู่ย่าอยู่พระเอกเลาก็บอกว่าตอนนี้ปู่ย่าจำไผบ่ได้แล้วแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> จั่งใดล่ะพี่น้องเหมือนเพิ่นเหมือนพระเอกเพิ่นอาจจะมีปัญหากับพี่สาวเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะพี่สาวผู้เพิ่นอยู่กับ อยู่กับพ่อกับแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ด้วยความที่แบบว่าพระเอกเพิ่นเป็นคนที่แบบ <laughs> เอาแต่ใจล่ะพี่น้องเว้าหลายก็สิคือเอาผัวออกมาขายเนาะค่ะเนาะใดก็นั่นก็เป็นเรื่องของเพิ่นอนาคตใดเพิ่นก็ตัดกันบ่ขาดดอกเนาะค่ะเนาะ ก็ถามว่าอีหล่าได้สามเดือนแล้วเป็นจั่งใดแหน่พี่ชายเพิ่นอั่นผู้อยู่ประเทศสวิตนี่ก็ มาหาน้อง อยากมาหาน้องแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ให้มาค่ะเพราะว่าพี่ชายเพิ่นน่ะเป็นวัยรุ่นบัดทีนี้ก็กินเที่ยวแหมค่ะเลิกงานจั่งซี้ก็กินเที่ยวพ่อเพิ่นก็ย้านเป็นโรคอั่น เป็นโรควิบวับเนาะค่ะเนาะย้านเอามาติดน้องติดหยัง เพิ่นก็ ถามว่าต่างแดนเพิ่นก็เลี้ยงลูกแบบ เหมือนให้พึ่งพาตัวเองน่ะพี่น้องเขาเจ้าสิบ่ค่อยผูกพันสิบ่ค่อยมีความรักความผูกพันคือบ้านคือเมืองเราดอกค่ะบ้านเมืองเราจั่งซี้บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ เนาะค่ะเนาะจะต้องมีลูกมีหลานดูแลแต่อันนี้ ก็คืออยู่ไผอยู่มันไปเลยแหมค่ะ จั่งอีหล่าน้อยนี่ก็ พระเอกก็วางอนาคตไว้ให้ว่าสิไปอยู่เมืองไทย ก็บ่รู้คือกันล่ะค่ะพี่น้องมันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ แล้วก็เดือนเมษานี่พระเอกเพิ่นก็สิก็ได้เกษียณแล้วก็สิมีเพื่อนเพิ่นเกษียณ หลายคนเลยล่ะค่ะเพิ่นก็ว่าสิมาจัดงาน เลี้ยงฉลองกันอยู่ร้านสาวผู้ดีเถื่อนก็ พระเอกเพิ่นก็ถามอยู่ว่าอั่น เธออยากสิเฮ็ดหยังเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับ อั่นวันเกษียณแหน่สาวผู้ดีเถื่อนถ้ามีคนไทยหลายจั่งซี้เนาะถ้าแม่นทีมงานหอบสาดเราอยู่ใกล้ใกล้สาวผู้ดีเถื่อนก็อยากสิ จัดการลำการเซิ้งพู้นล่ะพี่น้องลำเซิ้งลำอวยพรให้ นั่นล่ะให้ต่างชาติเบิ่งน่ะพี่น้องเนาะใส่ชุดผ้าไหมงามงามรำงามงามฟ้อนงามงามแอวแอวแอวอ่อนอ่อนอยู่ข้างตู้ลำโพงให้เขาเจ้าเห็นพู้นล่ะค่ะแต่มันก็อยู่ไกลกันจั่งว่านั่นล่ะ ก็ยังบ่รู้ดอกค่ะว่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่ ว่าสิเซอร์ไพรส์พระเอกแหน่จั่งซี้ก็ก็บอกบ่ถูกเนาะค่ะเนาะถ้าแม่นอยู่ใกล้ใกล้ถ้าแม่นทีมงานหอบสาดเราอยู่ใกล้ใกล้กันสาวผู้ดีเถื่อนก็อยากสิจัดลำจัด เต้น คือบ้านเราแหมพี่น้อง พวกฟ้อนพวกเซิ้งพวกหยังซี้เนาะค่ะเนาะ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้จั่งว่านั่นล่ะ ปีนี้อั่นมื้อนี้ก็ สิบสององศาค่ะพี่น้องอากาศดีดีเดะค่ะพี่น้องเออสองอาทิตย์มานี้อากาศดีคักแต่ว่ายามเช้าก็สิมีแม่นก็สิเป็นแม่คะนิ้งอยู่ค่ะยามเช้าก็สิเป็นแม่คะนิ้งสายสายมาจั่งซี้ล่ะค่ะก็สิแดดออก ตอนนี้ก็ร้านก็เริ่มคึกคักแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจาก ที่อากาศร้อนร้อนผู้คนก็ออกมาหาดื่มหาดริงก์จั่งว่านั่นล่ะพี่น้องออกจาก รูออกจากเบ้ามาหาดื่มหาดริงก์ล่ะค่ะ เออเอ <laughs> อยากสวัสดีป้าเต็มยังสวัสดีป้ามือหยินสวัสดีป้าไพยัง โอ้ยมากลมตัวสุแท้ลูก มาก้มตัวสู้แต่อีหลานี่เพิ่นบ่ได้ขาวจั๊วะคือจั่งในโทรศัพท์เด้อค่ะพี่น้อง เป็นนำกล้องค่ะ อั่นเห็นคุณป้าเพิ่นว่าอีหลาคือผิวพรรณดีแท้ <laughs> ผิวพรรณเพิ่นนี่สีผิวเพิ่นสิออกมาทางแม่เด้อค่ะ ออกมาสีแทนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บัดแม่อุ้มบัดคือแม่พ่ออุ้มก็คือพ่อเด้อค่ะ ลูกค้าอุ้มก็บัดคือลูกค้าแหม ผู้บ่าวนักฟุตบอลเพิ่นก็มาแซวอยู่พอปานนี้ล่ะค่ะ สาวผู้ดีเทื่อนี้ โอ๊ย ก็ ก็ดีอย่างหนึ่งอยู่ค่ะ ที่อีหล่าเพิ่นก็เป็นมิตรเป็นหยังกับทุกคนเพิ่นบ่หวงตัวแหมค่ะ เพิ่นผู้ใดมาหยอกจั่งซี้เพิ่นก็ไปนำเขาเบิดเด้อพี่น้อง เออ ผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้เพิ่นก็มากินข้าวกินน้ำเพิ่นก็หยอกอีหล่าเพิ่นก็เอิ้นใส่จั่งซี้อีหล่าก็ร้องแว้แว้ใส่เพิ่นล่ะค่ะ ก็ทักทายเพิ่นอีหล่าก็ไคแหน่อยู่ค่ะ อย่างน้อยน้อยอีหล่าก็เป็นความสุขทางใจของผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเนาะ ของผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้ ในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ ยามพาลูกออกไปยู้รถเล่นจั่งซี้ก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็ทักทายอีหล่านี่ก็แอ้แอ้ใส่เพิ่นนี่ค่ะก็อ้อแอ้ใส่เพิ่นเป็นคือจั่งเว้าตอบโต้นี่ล่ะค่ะ ห่าลางเที่ยเพิ่นพ่อกับแม่เว้าเป็นคือจั่งเพิ่นรู้จักความรู้จักภาษาล่ะพี่น้อง เออ เนาะ อีหล่าก็ได้สามเดือนแล้วก็ถามว่า สาวผู้ดีเถื่อนก็เริ่มฝึกให้ลูกกิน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 นมผสมนำแม่ค่ะ กินกินนมกล่องกินนมนี่ผสมกับแม่เพราะว่าหลังๆมันเอ้ยบ่หลังๆว่านะช่วงนี้สาวผู้ดีเถื่อนกับพระเอกก็ต้องไปธุระไปนั่นไปนี่ก็เอาอีหล่าฝากไว้เด้อค่ะ ฝากไว้กับคนงานนั่นล่ะเออเพิ่นก็อยู่เซยเด้ออั่นพี่น้องมันก็อยู่นำเหมือนเขาเซยเด้เขาเจ้าก็ว่าโอ๊ยสะออนคือเลี้ยงง่ายแท้ว่าซั้นว่า ยามสุสาวผู้ดีเถื่อนไปธุระด่วนจั่งซี้ก็บ่ได้เอาลูกไปนำจั่งซี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ ฝากนำคนงานไว้นั่นล่ะ อยู่ได้เซยอีหล่าก็ได้ เบิ่งแหน่ก็จั่งซี้ล่ะก็ก้มซุๆจั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ <laughs> ไปบัดนี้เราสิได้ลงเวทีแล้วลูกเจ็ดนาทีแล้วคันเว้า คลิปนี้ อี พี นี้สาวผู้ดีเถื่อนก็ฝากบอกเด้อค่ะเด้อทีมงานหอบสาดใหม่สาวผู้ดีเถื่อนอาจบ่ทันได้ไปหาเบิด แต่ว่าก็พยายามอยู่ค่ะ พยายามไปพยายามหอบสาดแล่นไปหาล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็งานก็หลายไสสิลูกเนาะค่ะเนาะมีเวลาพักจั่งซี้ก็มีเวลาพักเวลาเบรกจั่งซี้ก็ฟ้าวแต่นำลูก ห่าลางเที่ยก็มื้อใดมีเวลาแหน่ก็ได้หอบสาดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเพิ่นสิงอแงแล้ว เอ้า เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ อุ๊ย ทางดังใส่แม่แล้ว ทางดังใส่แม่แล้ว ขอบคุณค่ะ อย่ากินหลายมื้อนั่นน่ะลูก เฮ้ย แม่ว่าอย่ากินหลายมื้อนั่นน่ะ มันแสบ โอ้ได้ออกไปเลาะมาดีใจเลยติ ฮะ ได้ออกไปนอนตากแดดมาดีใจเลยติ มันอุ่นติลูก หืม มันอุ่นติ ฮะ มันเป็นจั่งใดอีก หืม อย่ากินหลายมื้อนั่นน่ะ อยากกิน โอ้ยสิมาอยากกินหยังส่ำนิ้วมือเจ้าของอั่น นมแม่ก็มี โอ้ <laughs> เบิ่ง เบิ่งแขนเสียนั่นน่ะเบิ่ง โอ้ย นอนได้ยังบัดนี้ ได้ออกไปเลาะมาแล้ว หืม นอนได้ยังบัดนี้ ได้ออกไปนอนตากแดดมาแล้วเนาะ อีหล่าสินอนได้ยัง อีแม่จะได้เตรียมของไว้ให้อ้ายนักฟุตบอล ฮะ ฮะลูก นอนได้ยัง เบิ่งแก้มมึงได้แก้มแตกเด้นั่น ผู้สาวแก้มแตกแล้วนั่น ฮะ ผู้สาวแก้มแตกแล้วนั่น หืม เอ๊ มาแห่นคักแท้แห่นนิ้วมือเจ้าของนี่แหมหนู แห่นคักแท้กำปั้นนั่นน่ะฮะ มันบ่แซ่บเท่านมดอกลูก นอนเนาะบัดนี้เนาะ เนาะแม่เอานอนเนาะ บอกป้าป้าซะ บอกป้าป้าซะหนูนอนกันเด้อ อีหล่านอนกันเด้อจ้า บอกป้ากันเร็ว คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ อีหล่าสินอนแล้ว อีแม่จะได้เฮ็ดงาน นอนลูกเนาะ ฝากบอกป้าเต็มเอ้ยป้าเต็มอย่าหอบสาดแล่นไหลเด้อ เออ เลิกงานแล้วก็ฟ้าวเมื่อบ้านเด้ออย่าสิไปชวนผู้บ่าว ขับรถอันไฟเป๊กหลายเด้อบอก อืม ป้าเต็มมันน่ะ เลิกงานปึ๊บ เป๊กปั๊บเด้ป้าเต็มมันน่ะ หืม เออบ่ว่าแต่ตี้แหล้ว อีหลีนั่นตั่ว อีหล่าถามแม่ว่าตี้ว่าจั่งซี้ติ เอ้ยก็ป้าเต็มมักเลาะเนาะ ใหญ่ขึ้นอีหล่าไปเที่ยวหาป้าเต็มป้าไพบ่เที่ยวหาป้ามิ้นบ่ฮะเที่ยวหาป้าติ๋วเที่ยวหาป้ามดตดสถานโลกาป้ามดป้ามดนอนเนาะลูกเนาะบัดนี้เนาะแม่จะได้ไปเตรียมของให้อ้ายเนาะเอาบ๊ายบายซะเร็วอืมขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะบอกสิลูกบ๊ายบาย